ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอนครับ มื้อนี้กับผ้ามาเบิ่งงัวคือเก่านะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาที่ เอ ดี Farm ครับ พิกัดนะครับเนาะบ้านหนองกับ ตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับที่นี่ เมม่านใหญ่ๆนี่ครับนี่ แล้วมื้อนี้งัวเถิก หลาย เถิกพ่อพันธุ์คุ้มฝอกคุ้มฝูงครับ นี่หลายตัวครับ ครับกสิผ้าอะไรเบิ่งราคา ไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ
นี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับ เอ ดี Farm มื้อนี้เป็น
ครับผม
อ่าผู้ใดครับนำเสนอ
อ่า
ซื้อ
เลขาครับ
เลขาเลขาแอด
<laughs> เลขาครับ เลขา
อ่าแนะนำซื้อเพิ่นนะครับ
อ่า ซื้อมาร์ทครับผม
มาดมาดอ่าน้องมาดเป็นผู้นำเสนอรายการน้ำมือเนาะ
ครับ มาร์ทครับ ครับ ครับผม
มื้อนี้หลายหลายเบอร์เลยครับมื้อนี้
มื้อนี้มีอยู่ สิบแปดเบอร์ครับ
เออสิบแปดเบอร์
มีเทิงแม่ทอง แม่สาว
เออ
อนาคตพ่อพันธุ์
ครับ
แม่ลูกครับมื้อนี้
การรับประกันเฮาคือเก่าตัว
คือเก่าครับ
หนึ่งเดือนเต็ม
หนึ่งเดือนเต็มครับ
ส่งฟรี
ร้อยโลครับ
พูดนะพี่น้อง
ครับส่งฟรีร้อยโล
ส่งฟรี
ไม่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางครับ
โอ้ดีมึงนี่ละพี่น้อง
งั้นครับ
บ่มีมาจำได้พี่น้องเด้อมักตัวใดนี่สั่งเลย
ครับ
ตกลงราคากันเราสั่งเลยเนาะ
ครับผม
บัดนี้พี่น้องบัดนี้ไล่จากกันตัวที่หนึ่งครับ
แม่ท้องครับ
เอาเอาแม่นี่ก่อนเลยเนาะ
ครับผม
เบิดแม่นี่แม่บักใหญ่
ครับ
ตัวนี้ท้องจักเดือนเลยครับเนี่ย
ท้องเจ็ดเดือนครับผม
ท้องเจ็ดเดือนกับพ่อใด
ครับหมีใหญ่ครับ
หมีใหญ่
ครับหมีใหญ่เจ็ดเดือน
อ้าวพี่น้องท้องเจ็ดเดือนกับหมีใหญ่
ใหญ่หนาอ่างครับ
พี่น้องอยากได้ไปง้อ
แม่นี่
เป็นบล็อกเด้อครับเด้อนี่ สูงนี่เท่าไหร่หน่อยเนาะ
ผมว่าเบียดร้อยหาครับ
มีมีมีเนาะเห็นเนาะ
ครับ เห็นเห็นร้อยหาครับ
ร้อยหานี่น่าจะเห็นได้ครับแม่นี่
ครับ
ป้าดใหญ่แล้วก็หนา
ครับ
แม่ลูกตัวที่ใดในท้องครับ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองอ้าวพี่น้องครับบาทเนี่ยใหญ่ๆหนางสิอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ โทรมา สั่งเลยเนาะ
ครับผม
ราคาได้ครับ
สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
โอ้พี่น้องสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แม่บักใหญ่สูงร้อยห้าสิบแข้งขาซื้อตรงเหยียดดี
ครับ
น้ำไต้น้ำลางเง่าอาลาด
มันมีตำหนิครับแม่นี่
อิ่มอิ่ม นมหน่อยๆปิลิตขาหลังกระตรงเล็บกระซักเนาะ
ครับผม
เบิ่งเล็บพี่น้องเบิ่งบันทายลาม อู้หนา <laughs> ดูออกมาคืออีกคักเนาะ
หนาใหญ่ครับ ครับผม ให้ลูกงามด้วยครับตัวนี้
โอ้เด็ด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 เลยครับแม่นี่น้ำไต้น้ำลางข้อหนา สีแดงพอดีพอดี บัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สองต่อครับติดกันเนี่ย
อันนี้ก็แม่ท้องคือกันครับ
ตัวนี้กับแม่ม่านเถื่อน
แม่นครับ
ตัวนี้ท้องจักเดือน
ท้องหกเดือนกว่าครับ ท้องครับพอ เค เอฟ เจ็ดสอง
โอ้ตัวนี้ท้องหกเดือนกับเคฟเจ็ดสองตัวนี้น่าจะหัวโล้นแต่งไว้เนาะ
เมียนครับ เมียนครับ หัวโลนครับ
ตัวนี้ท้องที่ใด
ท้องที่แรกครับ
โอ้งัวสาวท้องแรก
ท้องแรกเมียนครับ ท้องแรก
พี่น้องครับงัวสาวท้องแรกหนังหน้าหนาครับพี่น้องบรรทายตุ้นตูนนุ่นนุ่นสุดๆนี่ครับนี่ พี่น้องได้ไปรุ่นแค่เพจเด้อพี่น้องเด้อท้องรับประกันให้แน่นอนความสูงนี่อยู่เท่าไหร่ครับนี่
รับประกันท้องครับ ความสูง มีร้อยสี่สิบห้าครับ
ประมาณ ประมาณร้อยสี่
ครับ
เอาประมาณร้อยสี่ขึ้นเนาะ
ครับร้อยสี่ขึ้นครับ
หรือถึงสี่หาไปนี่เนาะ
เมียนครับ
ราคาครับบัดนี้
เปิดไว้สี่หมื่นหกพันครับ
สี่หมื่นหกพันโอ้ตัวนี้งัวสาวเลยครับได้สดเด้อพี่น้องบัดนี้
ครับผม
ข้อก็หนาลึดตึดคือกัน ขาคอก็ซื้อเหยียดตรงดี
ครับ
ขาหลังบรรท้าย เฮ้ยบรรท้ายหนาคักนี่เนาะ นอกตั้งโจโก้หนาแดงจึงคืง หนังหนาครับหนังหนา
ตระกูลดีครับตระกูลดีครับงัวแม่นี่
อืม พี่น้องขันเทียบไปเป็นแม่พันธุ์นี่เหมาะเลยเบิ่งโค่นหาง
ครับเหมาะเลยครับ
ปืดโค่นหาง
ดีเบิดครับ
นี่พี่น้องโอ้เปิดขาใหญ่คักละเบิ่ง น้ำล่างนี่อิ่มๆเลยพี่น้อง สวยสวยครับสวยเลยทั้งสองตัวนี่แม่ม่านนี่เนาะ
เลี้ยงโตได้ครับ ครับแม่นครับ
อืม หนาครับ
ครับหนาครับหนาใหญ่เชื่องครับว่าแม่นี่
คุณดีพร้อม
ครับเชื่องครับจับได้บายได้
สองแม่นี่ซ้ำแม่กับลูกด้วยเนาะ
แม่นครับ
แม่นั่นโอ้ใหญ่อีหลีครับแม่แรกอะ แม่นี่บรรทายนี่คัก พี่น้องมันอยู่อยากได้เด้อครับเด้อ เอาโทรมาครับโทรมาโทรมาเบอร์เบอร์เก่าป่ะครับ
เบอร์เก้าครับ
อ่าโทรมาเบอร์เก่าเนาะผมจะขึ้นไปให้คือเก่าแล้วครับเบอร์อยู่นี่
ครับผม
ต่อมาครับเบอร์ที่
ครับแม่ท้องครับนี่แม่ที่สามโอ้เบอร์ที่สามครับเบอร์ที่สามครับ
เอาเป็นเบอร์ที่สามเป็นง้อแม่ก่อนเนาะ
ครับ อันนี้
ไม่
ท้องครับสองเดือนกว่า
สี ไปหาสีมันจะใส่ขึ้นแดงครับแก
อันนี้ท้องครับสองเดือนกว่าคือกัน
ท้องสองเดือนท้องสาวเนาะ
แม่นครับท้องสาวสาวท้องแรกครับนี่ตัวนี้
สาวท้องแรกรับประกันท้องอยู่สองเดือนกว่า
แม่นมีคลิปตรวจท้องครับ
มีคลิปตรวจท้อง
แม่นครับ
โอ้ผู้ใดอยากได้สีแดงๆจัดๆด้วยครับเด้อ เพิ่นท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องครับอาปาเช่ครับ
อาปาเช่
แม่นครับ
สองเดือนอาปาเช่สาว
ครับ
ท้องสาวเด้อพี่น้อง
แม่นครับท้องสาวท้องแรก
เมืองมันไทยครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่ได้ครับ
ประมาณร้อยสี่เนาะ
ครับร้อยสี่
นี่คือความสูงครับประมาณร้อยสี่ เอาพ่อน้องพี่น้องครับสั่งจองมาเลยครับมักแดงเข้มๆแบบเม็ดสีเก็บมาเนียนๆเลยครับแม่นี่
ครับ
โบดนี่ว่าจะเป็นขอบหูขอบตาหน้าขาเต็ม
แดงซ้ำนะครับ
น้ำใต้น้ำล่างเงาดีนี่ครับนี่ คอแข้งขาซื้อปันใหม่บรรทัดครับขาหน้า มึงนมซอมึงนมนมกับผมมีติงนะครับเด้อ โอ้เด็ดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสามพันบาทครับ
สองหมื่นสามพันบาท
ครับ
นี่ครับเด็ดเด็ดเลยพี่น้องได้ไปรุ่นกันแค่ลูก ว่าเพิ่นใส่เพศใด นี่ครับ ผู้มักสีแดงเนาะ
ครับผม
เจ็บปวดขนาดเลยแดงนี่ ติดเครื่องดำครับงามครับแดงติดเครื่องดำนี่
แดงจนซ้ำนะครับ
อ่านี่คือ เบอร์ที่สามครับ
สามครับผม
ครับพี่น้องก็เบิ่งเบอร์ที่สี่ต่อเลยครับพี่น้องเบอร์ที่สี่นี่เป็นสาวน้อย
สาวน้อยครับ
โอ้ยกดีแท้
ครับผม
ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ตอนนี้ลูกอ่าโนเบิลครับ
โอ้ลูกสาวโน่เบิ้ลอายุจักเดือนครับ
โนเบิล อายุเจ็ดเดือนครับพี่
อายุเจ็ดเดือน
งานครับ
ปื๊ดพี่น้องงามขนาดเลยครับเมืองการยืนการยกการเชิดครับข้อนี่ย่น
หนางามครับ
ขาซื้อ น้ำล่างนี่อาบเงาๆอิ่มๆเลยครับน้ำล่างอ่ะ
หางดีครับตัวนี้
บั้นท้ายนี่ ลามดีปืนขาใหญ่ โอ้ดากนกดีเนาะ
ครับผม
ดากนกเพอเวอร์ขึ้นแล้วพี่น้อง ตูนนู่นสวนเลยนี่นี่ครับ
โค่นหาง
ราคาครับเปิดรายเป็นไหน
ตัวนี้เปิดไปหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อ่ะพี่น้องแม่บอกแม่พัน
งานครับ
ประจำหลักประจำคอกครับ แดงเข้มนะครับแม่นี่ ยืนงาม ยืนสวยยืนงามยืนงามแดงเข้มนี่คือเบอร์ ที่สี่ครับราคาเปิดให้พี่น้อง
แม่นครับ หนึ่ง
เบาๆเลยครับ
ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
นี่ครับราคานี่เปิดให้พี่น้องเอาไป เลี้ยงเลี้ยงกับต่อได้อยู่เนาะ
ต่อรองได้ครับผมต่อรองได้
อ่าทุกตัวต่อรองได้ครับเด้อนี่ครับ
แม่นครับ
ต่อมานี่ก็สิพามาเบิ่งงัวผูได้ป่ะเนี่ย
ครับ เขาช่วงอนาคตเหรอครับ
เบอร์ที่ เบอร์ที่ห้า
ดูที่หาครับผม
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์ที่ห้าครับเป็นงัวพ่อพันธุ์คุ้มฝอคุ้มฝูง
ครับ
อนาคตขึ้นรถหาทับ
ครับ
ได้เสาละสี่สาหาพันไปได้ครับนี่
อนาคตดีครับ
อืมหนอกมันใหญ่ข้างทะเลหนอกนี่ไหมบันท้าย
มื้อนี้มีอนาคตอยู่ประมาณสิบสองตัวครับอนาคตพ่อพันธุ์นี่
มื้อนี้พ่อพันธุ์
แม่นครับอนาคตพ่อพันธุ์มีอยู่สิบสองตัว
ครับอยู่นี่ ฟาร์มเอดีเฮานี่สิเน้น พ่อพันธุ์รอๆเนาะ
ครับผม
ตั้งตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูกอ่าอเมริกาครับเจ็ดเจ็ดเก้า
ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า
แม่นครับ
อายุ
อายุเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน แดงสีนี่ สุดยอดแล้วครับสีติดโบสเต็มพิกัด นี่ครับ อายุเจ็ดเดือนข้อนี่ เป็นข้อแล้วครับหนาครับ เล็บคอขาครับนี่เอาเบอร์เรื่องดี ราคาเขาเปิดร้านไปเลยครับ
ตัวนี้เปิดไว้สิบแปดห้าร้อยครับหมื่นแปดพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
แม่นครับ
พอพันเด็ดพี่น้องหาไว้เก็บไว้ครับ ไข่หำนี่ดำไหมเนาะ
ดำครับผม
บนบรรท้ายโอ้ลามดีครับปูนหำดำ เหยียบสีเต็มใบ คอนเอาสวยครับนี่นี่นี่ นี่คือเบอร์ที่หาเนาะ
แม่นครับเบอร์ที่ห้า
ต่อมาเบอร์ที่หกครับ
ที่หกครับ อันนี้ ลูก
เบอร์ที่หกนี่ก็
อนาคตคือกันครับ
รูปรอพอพันโอ้ คักเลยเบอร์ที่หกก็ได้
ครับ แข้งขาใหญ่
อืมให้ขาไงลำตัวดีหนังเนียนดี
ครับ เนียนครับ
เด็ดเด็ดครับ
ตัวนี้ลูกของ
เอา
วี แอล โลโจด้วยครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกไส้วีเอลโลโจ
เมียนครับ
อายุเพิ่นในหลายไปเลยครับ
อายุซ้ำกันครับพี่เจ็ดเดือน
เจ็ดเจ็ดเดือน
เมียนครับ
เอาครับลูกไส้วีเอลโลโจอายุเจ็ดเดือนความสูงก็น่าจะไล่เลี่ยกันเนาะ
เมียนครับ
อยู่วางยี่สิบขึ้นเนาะ
มีแตรุ่นเล่าข้าวเดียวกันนะครับ
รุ่นรุ่นยี่สิบห้าเด้อพี่น้องความสูงผมได้บอกตัวที่แรกนะครับประมาณยี่สิบห้านี่ครับ
เมียนครับ ครับผม
ยี่สิบห้าบวกอยู่ดอกครับตัวนี้ก็ยี่สิบห้าบวก ตัวตัวนี้ลูกวีเอลโลโจนบ่
เมียนครับ
ราคาเปิดร้านไปเลยครับ
หมื่นแปดพันครับผมหนึ่งหมื่นแปดพัน
หนึ่งหมื่นแปดพันราคาก็ซ้ำกัน
เมียนครับ
อ่า เบอร์ที่หกเด้อครับเด้อ
ครับ
เบิ่งมาถ่ายจักหน้อยครับนี่ถ่ายหน้าหนาครับ
ครับผม
ถ่ายหน้าหนาขาใหญ่ๆครับนี่ซุ้มพอพันธุ์ทั้งหลายแหล่ต้องแบบนี้ครับนี่เล็บสักๆองศาเขาทาเด้อพี่น้อง
ผิวเนียนดีครับ
พี่น้องเบิ่งครับ อืมตัวนี้ผิวออกเนียนๆเนาะ
เนียนครับ
ผิวออกเนียนๆโพนโพนลึกๆเด้อครับตัวนี้
เนียนดี
โพนลึกไข่ปลายไข่หำกระดำอ่า
ครบเครื่องครับ
นี่นี่นี่ครับพี่น้องอ้าวนอกก็ตั้งโจโก้นี่คือเบอร์ที่หกครับพอพันตัวเบอร์ที่หกนะครับเด้อ
ครับผม
ต่อไปเป็นเบอร์ที่
เจ็ดครับผม
เบอร์ที่เจ็ด
ครับ
โอ้เริ่มหนาขึ้นแล้วตัวนี้
ครับ
เริ่มใหญ่ขึ้นมาแต่ก็สูสีกันได้เนาะ
อันนี้ ลูกสึก ครับ
โอ้ตัวนี้เนื้อหนังดีขึ้นที่พี่น้องแข้งขานี่ปันไม่บรรทัด โอ้น้ำรางตัวนี้ไหมอาบ อิ่มๆเลยครับผมเอามามึง องศาดี มันถ่ายแข้งขา สูงกับร้อยยี่สิบห้าบวกซื้อกันนี่แหละ
ครับ
ตัวนี้นี่เป็นลูกพ่ออะไรครับ
ตัวนี้สติงเล่ครับผม
ลูกไส้สติงเล่
เมียนครับ
ลูกไส้สติงเล่อายุเจ็ดเดือนครับ
อันนี้เจ็ดเดือนกว่าครับ
ลูกไส้สติงเล่อายุเจ็ดเดือน มันเบิ่งข้อครับบัน ไม่มาข้อหนาเป็นหนาเลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งหนาอุ้ยหนาใหญ่ครับเนาะป๊าดหนาผากไหม
หนารอครับ หนารอ
หนาโคตรร้อนเลย ช่วงบักพร้าวนี่กว้างดี พุ่นน่ะขา ตัวนี้เปิดร้านเลยครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันซ้ำกันครับ
ซ้ำกัน
เมียนครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันพี่น้องเลือกเอาหรือเอามาไปเลยก็ได้เนาะ
ครับผมเหมาเลยได้ครับ
ปีหน้านี่โอ้กำไร ตัวละสามหมื่นกว่าผมเลยนี่
เมียนครับ
<laughs> ปีหน้าขายตัวละกำไรหมื่นกว่าหมื่นกว่าเลยครับนี่ ต่อมาเบอร์ที่เก้าครับบัดเนี่ย
เมียนครับ อันนี้เบอร์ที่แปดครับตอนเบอร์เบอร์แปดเมียนเบอร์ที่แปด
อ่าเบอร์ที่แปดครับบัดเนี่ย เบอร์ที่แปดเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง
เมียนครับ
ที่อยากนำเสนอคือกัน เบอร์ที่แปดเนี่ยใหญ่นี่ครับใหญ่กว่าหมู่เลยตัวนี้น่าจะร้อยสามสิบ
ไงครับ
ห้าแล้วด้วยนี่
ครับ
ความสูงเพิ่นนี่
ครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกเกือบเกือบสี่สิบด้วยครับตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกพ่อได้ครับ
อันตัวนี้บ่มีพอครับผมบ่มีบ่มีเอกสารครับแต่ว่าเบิ่งเนื้อหนังต้นตัวครับ
โอ้ ไม่พอ อืม
เบิ่งเนื้อหนังต้นตัวเอา
เบิ่งตนเบิ่งตัวเบิ่งเนื้อเบิ่งหนังเด้อพี่น้องเด้อนี่
แม่นแม่นครับ
สูงเกือบสี่
ครับ
ให้ว่าร้อยสามสิบห้าแล้วลดแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
หน้าผากใหญ่ขึ้นกันครับพูดเนาะ นอกตั้งโจโก้ ขาตรงขาเที่ยงดีขึ้นกันองศาเขาทา
ครับ
อู้ขาใหญ่เด้อเพิ่นนี่เนาะ
เป็นขาใหญ่ครับ
บันท้ายบักนาวตัด นี่ครับ ตัวใหญ่ เบอร์ที่แปด ราคาครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาท
หนึ่งหมื่นหกพัน
แม่นครับ
ถือก็ มูนี่เพราะว่าเพิ่นบ่มีสายเพิ่นบ่มีใบ
ครับ แม่นครับ
เพิ่นบ่มีใบเกิดเนี่ยพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าขันเฮาสิไปคุ้มฝูงนี่ ไปยืนทับนี่ก็ยังได้เด้ครับเพราะขามันใหญ่
แม่นครับ
บันท้ายงามตัวนี้
ครับ
ลำตัวยาวพร้อมเนาะ
ครับ
อายุน่าจะประมาณ ถึงเดือนถึงปีไป
ปีครับผม
ตัวนี้ปีแล้วเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับเอา ราคานี่มักจากไหนโทรมาได้ครับเด้อเบอร์ที่แปดเนาะ
ครับ
บัดนี้เบอร์ที่เก้าล้อเล็กล้อเล็ก
เบอร์ที่เก้าครับผม
เบอร์ที่เก้าครับ เป็นลูกไส้ของ
อันนี้บ่มีใบคือกันครับ
ตัวนี้ก็มีใบ
แม่นครับ
สันนิษฐานว่าเป็นลูกไส้ของซีไว้มันออกขาวๆเลยพี่น้องนี่
ครับ เบิ่งเนื้อหนังต้นตัวครับผม
ออกข้อขาว เบิ่งความจนของเพิ่น
แม่นครับ
แม่นี่ตัวนี้ได้เลิกนะครับบักกันเทิกตัวเนี้ยพุ่นน่ะโอ้ได้เลิก
แม่นครับ แม่นครับ
หนังยุ่มติดมือ
ครับ
อายุหลายปานใดครับเนี่ย
หกเดือนครับตัวนี้
อายุหกเดือนน้อยก็มู
ครับ
ความสูงกะร้อยยี่สิบขึ้นเนาะ
ครับผม
ประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ
ราคาครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับอันนี้
หนึ่งหมื่นหกพันบาทนี่พี่น้อง นี่มันบ่มีพอ <laughs> บ่มีหลักฐานให้
สีได้ครับเนื้อครับเนื้อหนังได้เบิดครับ
สีสีแดงดี โอ้ ขุนสำนีนี่
ครับ
ขุนสำนีใหญ่ไว้เลยครับงัวใหญ่ไว้กำไรมาไว้นะครับเนาะขันเอาไปขุนได้นี่
ครับ
ว่าเถิกผลพอพัน ตัวใด เลือกได้เลยมือนี้ครับหลายตัว
ครับสิบสองตัวครับอนาคตนี่
อืม บานนี้มาเบิง รอๆอีกตัวหนึ่งครับสีแดงแดงพี่น้อง
ครับ อันนี้เบอร์ที่สิบครับ
เบอร์ที่สิบโอ้ตัวนี้ติดเครื่องมากคักมาแน่เลยตัวนี้เนาะ
ครับ ตัวนี้แดงกันซ้ำครับตัวนี้แดงซ้ำครับ
องศางาม
ครับ
หน้าขาดำ
ครับ
หำ หำดำ
หำดีครับหำดำหำดี
ตัวนี้อายุหลายเป็นได
ตัวนี้ห้าเดือนกว่าครับ
หาเดือนก็น้อยก็มูสูงกับชนรอยยีประมาณนี้ครับรอยยีนิดๆนี่ครับเด้อโอ้พอนี่ยืนงามเด้บัดนี่ยกเด้บัดนี่มันท้ายเปิดยกหน้ากระเชิดดี
ครับ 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 ลูกช็อกโกแลตได้ครับตัวนี้
โอ้ลูกไส้ช็อกโกแลตตัวนี้มีใบ
เมียนครับมีใบครับ
ลูกไส้ของช็อกโกแลตครับ ราคาครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
นี่พี่น้อง มันพอไหนใหญ่ครับเอาซ้ำนี่ละไปคุณ ราคาเฮาจับได้สบายสบาย
ครับ
สบายกระเป๋าราคาเนาะ
ครับ
โอ้พอนี่ยืนงามครับสีนี่ อุ้ยสีนี่ผู้มักแดงนี่ครับเด้อ
แดงจนซ้ำ
เด็ดขันใหญ่ขึ้นมานี่บ่ธรรมดาเด้เนาะ
เมียนครับ
ใหญ่ขึ้นมาอย่างงามเลยตัวนี้พอมันเฉิดดีหนอกก็ตั้งเบิ่งพี่น้องหนอกตั้งคัก สาวงูน้อยหกเดือนหนึ่ง แล้วสิบานมแม่มา
ครับ
คุยหลังกับดำพร้อมคอดำพร้อมเลยโอ้ ตัวนี้รอๆเลยครับ เอา เบอร์ที่ต่อมาครับ
เบอร์ที่สิบเอ็ดครับ
เบอร์ที่สิบเอ็ดโอ้บักหนาหนาตัวนี้
ครับหนาครับตัวนี้
<laughs> หนาบรรทัดใหญ่แต่สีบ่แดงเข้ม
ครับ
มันมีปานเงินปานทองอยู่ด้านซ้ายด้วยครับเด้อ ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ตัวนี้บ่มีเอกสารด้วยกันครับ
ผมมีเอกสารแต่ว่าหัวตัวขางาม
แม่นแม่ใหญ่พร้อมครับตัวนี้
โอ้
แม่ใหญ่พร้อม
เกิดกับแม่แม่เพิ่นสูงหลายเป็นได
แม่เพิ่นว่าผมว่าซ้ำแม่นั่นล่ะ
ถ้าแม่แรกนะ
แม่น
ร้อยหกสิบ
แม่นครับร้อยห้าสิบแม่นครับ
ร้อยห้าสิบขึ้นนะ ปาดครับงัวหน่อยตัวนี้บ่มีพอแต่ว่าเบิ่งจากทรง เบิ่งจากวาดจากทรงเรารองาม เชื่องเบิ่งครับเบิ่ง
เชื่องครับ
เบิ่งหนาดิครับดูน่ะ เบิ่งหนาเบิ่งปากถึงงามเลยครับเบิ่งเบิ่งข้อครับ ขานี่ปั๊มในบรรทัดครับนี่มาวัดแล้วนี่ครับตรงริ้ว เล็บสักจึกน้ำล่างนี่โอ้งามงามงามพี่น้องครับ ปืดปืนขาใหญ่กล้ามเนื้อออกหลายตัวนี้เนาะ
ครับแม่นครับ
กล้ามเนื้อหลายครับบรรทัด <laughs> กลมอุลูดเนาะ
หนารอครับหนารอดี
รอเลยครับตัวนี้
แม่นครับ
หลังนี่แผ่นหลังนี่กว้างขนาด ขาสุดรอเล็กรอเล็กครับนี่อายุหลายเลยก่อน
ครับ ตัวนี้ รุ่นเดียวกันนี่แหละครับ
อืมหกประมาณหก
ครับ
สีแม่นจะดอกมันเบบีอยู่นี่
ห้าเดือนหกเดือนนะครับ
มันหนาไล่เลี้ยงสาอยู่ <laughs> โอ้หนารอได้ครับพอนี่เอาเบิ่งอีกทีนึงครับรอขนาดเลยนี่
แม่นครับ
ใหญ่ขึ้นมานี่
เชื่องครับตัวนี้เชื่องน้ำ
ใหญ่ขึ้นมานี่บ่ต้องห่วงเด้อครับพอนี่แต่ว่าสีบ่แดงคือหมู
หูความ ครับ
สีออกแดง
ได้เนื้อได้หนังครับ
อืม
ได้แข้งได้ขา
แดงบ่เข้มซ้ำเขาแต่ว่าโอ้ยเนื้อหนังนี่หมดเลยตอนนี้เลยตัวนี้
ครับ
ราคาได้ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งหมื่นสี่พันพี่น้องก็เปิดราคาเบาๆ
เมียนครับ
ผู้ที่อยากได้งัวรอไปเลี้ยงเด้อครับเด้อ มันเป็นตาหักน้ำครับเลี้ยงบ่เบี้ยดอกง่วงสิ โอ้เดี๋ยวไปจักสี่หาตัวพวกนี้นี่เมาไปเนาะ <laughs> อยู่น้ำก้นกัน เบิ่งถ่ายงามงามครับตัวนี้
ถ่ายเปิดดีครับ
หน้าก็รอถ่ายก็งามครับบุญอะ ตัวนี้หันสีบุสูเขาทันละแต่ว่าเนื้อหนังนี่เก็บมาเลยครับแมนของเพิ่นเลยแข้งขาเนี่ย
ครับ ยืนงามซ้ำครับเลย
ยินรอเชื่อง นี่เบอร์เบอร์เท่าไหร่กันตัวนี้
ตัวนี้สิบเอ็ดครับเบอร์สิบเอ็ด
อ่าเบอร์สิบเอ็ด ต่อไปเบอร์ที่
สิบสองครับ
เบอร์ที่สิบสองครับ พี่น้องครับมาเบิงเบอร์ที่สิบสองนี่ก็อีกหนึ่งพอพันครับ
ครับ
มื้อนี้พี่น้องสนุกเลือก พอพันละรอหลายโตโอ้ยืนกำกะดีตัวนี้พุ่นอ่ะ
ครับ
สีเข้มเลยตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่ะลูกพ่อได้ตัวนี้
ตัวนี้ผมมีเอกสารด้วยกันครับ
บอมีเอกสารหัวแต่ว่าเพิ่นสีงาม
แม่นครับเบิ้งเนื้อหนังตัวโต
สีงามลำตัวดี
ครับ
นอกตั้งโจโก้
ครับ
แข้งขาคอเหยียด องศา ความสูงน่าจะร้อยยี่สิบห้านี่แหละเนาะ
เพิ่นบ่ทันเคยผูกครับเพิ่นก็เลยอยากดิ้นแน่
อ๋อ บ่เป็นหยังครับธรรมดาครับงัวน้อย
แม่น
ตัวไหนผูก อยู่ซื่อๆก็ถือว่าเพิ่นนิ่งเติบ
ครับ
อืมเพิ่นละ ง่วงพอจะใส่เมาผูกผูกมาทายเออ
ครับบ่ทันเคยถือเสือก แม่นครับ
ขั้นบ่ผูกก็มันสิย่างทุกทีมเนาะ
คันอยู่เจ้าของเก่าเพิ่นใส่แต่เสือกกองข้อไว้นะครับไปแล่นนำแม่
โอ้แล้วน้ำกลแม่
ครับ
วันนี้เฮาก็เลยมาผูกใส่เมาทายทำให้พี่น้องได้เบิ่ง
แม่นครับ เสริมความหล่อครับ
ตัวนี้อายุจะประมาณจักเดือน
ตัวนี้อายุเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนอ่าพี่น้องประมาณเจ็ดเดือนนะครับแดงเข้ม
ครับ ครับ
หน้าผากง่ายดีข้อแขนขาพี่น้องมองครับอืมถือว่าซื้อเหยียดตรงดีเอาไปคุณไปท่อใหม่ได้พี่น้องเด้อราคาครับ
ตัวนี้หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาท
ครับ
พี่น้องหนึ่งหมื่นหกพันได้แดงๆเข้มๆเลยครับ งัวบ่ได้เป็นเสียกเด้อพี่น้องบ่แม่นงัวแคะเด้อเอา
กำลังถึกจองเสือกไหม
อืม ครับพี่น้องครับเบอร์ที่สิบสาม โอ้มือนี้มีตาแดงๆเลยครับ
ครับ
นี่เบอร์ที่สิบสามนี่ กะอีกหนึ่งพอพันรอๆด้วยครับเด้อ
ครับ
ตัวนี้อายุหลายปานใดครับ
อันนี้อายุ แปดเดือนครับ
เบอร์ที่สิบสามอายุแปดเดือน
ครับ
ความสูงอะเห็นร้อยยี่สิบห้าด้วยครับเด้อสิเบียดร้อยสามพนละมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้มีหลักฐานพอเพิ่นบ่ครับ
บ่มีเอกสารครับตัวนี้
ตัวนี้บ่มีหลักฐานเอกสารว่าเป็นลูกพ่อใด
ครับ
หูแต่ว่าเนื้อหนังดีกับสีแดงงาม
ครับ
ราคาครับ
ตัวนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทพี่น้องนี่ครับ ละนุกเรื่องโอ้บรรทายบักนาวตัดต้นต้นตัวนี้เนาะ ปูน่ะบรรทายลูกบุ่ม
สีดีครับตัวนี้
ปลายไข่หำดำเลยครับ คอขาเล็บดี มาเบิ่งข้อ อืมข้อขนาดใช้ได้ครับ สีแดงเข้มๆนอกตั้งๆจักหน่อยครับลำตัวตรงดี นี่คือเบอร์ ที่สิบ
สิบสามครับ
สิบสาม ครับยับมา มาเบิง คือลูก เค เอฟ เจ็ดตัวนี้ไหม
แมนครับลูก เค เอฟ เจ็ดสองครับตัวนี้
ลูกไส้ เค เอฟ เจ็ดสองครับเพราะว่า
แมนครับ
เบิ่งจากความหนาของมันเนาะ
แมน ย่นครับ
เบิ่งจากความหนาครับดอกกาเบิ่งจากบันไทยนี่ลำลามนี่ ตัวนี้เบอร์ที่สิบสี่ เป็นลูกไส้ เค เอฟ เจ็ดสอง
แม่นครับ
อายุหลายปานใดครับ
ตัวนี้อายุอันเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน ตัวนี้ได้หนา
ในหนาครับ
ได้หนาพี่น้องบัดนี้หนารอได้หนาหนารอครับมาเบิ่งช่วงขาหนาครับบัดนี้เบิ่งหนอกพี่น้องโจโก้เลยหนอกขาตรงบันไม้บรรทัดครับน้ำรางข้อนี่ย่นแห้งลึงอิ่มๆเลยครับปลายหำเพิ่นดำเปื้อนขาใหญ่บรรทัดนี่หนาหนาครับนี่นี่นี่ลูกชาย เค เอฟ ครับนี่เบิ่งบ่ยากจักเม็ดหนาแล้วก็เลิกลงนี่ครับแม่นเลยครับซุ่ม เค เอฟ โอ้ห้ามพลาด <laughs> ตัวนี้ห้ามพลาดได้กันผู้ที่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ขึ้นรถหาทับ
งามครับตัวนี้นะหนังยิบติดมือครับตัวนี้
อืมยุ้มปุ๊บติดมือปั๊บเลยนี่หนัง
เมียนครับ
คันจะขึ้นรถหาทับจังซี่นี่เสาละแปดหมื่นผลเด้
เมียนครับ
เลี้ยงอีกหมื่นกว่าแต่ละมือนี่เด็ดครับตัวนี้มันงามมันรอรอราคาได้ครับรอรอนี่
ตัวนี้เปิดไปหนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับผม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
เมียนครับ
โอ้ยหนาคักหนาเนี่ยลูกไส้ เค เอฟ เจ็ดสองเจ้าสีประดูครับนี่ครับรออีหลีครับตัวนี้เราก็หนาซ้ำผลอ่ะเบิ้งหนาครับพอมาเลยหนาหนาพอคนมาเลยด้วยครับนี่หนาอินเตอร์ด้วยครับตัวนี้
หนารอครับหนาโหนกหนานุ่น
อืม นี่นี่นี่อุ้ยเป็นตาเบิ้งหนอกเนาะ <laughs> เบิ้งหนอกครับมึงไปหนอกหนอกไงครับเนี่ย
ลำโตดีครับตัวนี้
เออ แต่ว่าหนีบ่ได้ครับตัวนี้หนีบ่ออกดอกจังไดก็เอาแน่นอนครับผู้หางัวพ่อพันธุ์เนาะ
แม่นครับ
ต่อมาเบอร์ที่สิบ
สิบห้าครับ
เบอร์ที่สิบห้าให้สิบสี่
สิบห้าครับตัวนี้ครับตัวนี้แม่นครับ
เออสิบห้าตัวหันสิบสี่เนาะ เบอร์ที่สิบห้าครับตัวนี้อายุหลายปานใดครับนี่
ตัวนี้อายุ
น่าจะปี
ครับปีแล้วครับ
ตัวนี้ปีด้วยครับเด้อพี่น้องเอาไปคุ้นอีกวางสองสามเดือนกำไรมาเลยหรือสิไปพ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้
เมียนครับ
เพราะว่าขาเพิ่นซื้อเพิ่นเหยียดเพิ่นตรงดีแล้วก็น้ำไต้น้ำล่างเอาก็อิ่มตาดีอยู่เด้อครับนี่เงาดีอยู่เด้ขาหลังก็ตรงขาใหญ่ซ้ำขาหลังเนาะ
เมียนครับ
มันท้ายเปิดออกอยู่เด้พี่น้องบัดนี้เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ผมมีเอกสารเหมือนกันครับ
ตัวนี้ก็บ่มีเอกสารแต่ว่าเบิ่ง
ครับ เบิ้งในหนัง
มันไข่เนี่ย
ครับเบิ้งในหนังตัวตัวครับ
เบิ่งมันไข่เนี่ยมันงามก็เลยเอามาฝากครับเอามาแบ่งปันเอามาฝากพี่น้องสูงอ่ะร้อยสามสิบเห็นตัวนี้
ไหนครับ
ร้อยสามสิบบวกแน่นอนครับตัวนี้ราคาครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับตัวนี้
นี่ครับราคากับว่าแพงเนาะ
ครับ
สมน้ำสมเนื้อหน้าตาครับหน้าพาเด้พี่น้องพุ่นนะรอใส่ได้แล้วรออีกระดับหนึ่งคือกันสมสมเงินสมฐานะเพิ่นนั่นแหละเนาะพุ่นนะโอ้เอามีให้เลือกหลายตัวครับตัวนี้ก็เด็ดที่กัน
ครับ
ต่อมาเบอร์ที่
สิบหกครับ
เบอร์ที่สิบหกปอตัวนี้มาแดงคักแท้
สิบหก
แดงแล้วก็ช่วงช่วงช่วงลำตัวเลิกนะพี่น้อง
ลำโตได้ครับ
แดงช่วงลำตัวเลิก หนาเอาถือว่ารออยู่นี่เนาะ
ครับ
ขาหนาเอาก็ถือว่าตรงเล็บดี
แข้งขาใหญ่ครับ ครับ
บือลึง น้ำล่างอืม องศาไข่ดำ นี่ ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับ
ตัวนี้ครับบ่มีเอกสารให้กันครับ
มีเอกสารประมาณจักเดือน
เนี่ยครับ ตัวนี้วางแปดเดือนกว่าครับ
ประมาณแปดเดือนเนาะ
ครับ
เปิดราคาอยู่ที่
ตัวนี้หนึ่งหมื่นหกพันบาท
หนึ่งหมื่นหกพันบาท
แม่นครับ
โอ้พี่น้องงบพอพันมือนี่ไหม หลายที่สุด ในบรรดา ฟาร์มครับ พันพี่น้องสิเลือกพอพัน หาไปคุ้มฝอกคุ้มฝูงซื้อไปไว้โตสองโตสามโตหรือขึ้นรถหาทับมีครับอยู่นี่ แล้วก็มิตา
เลี้ยงแต่น้อยๆไว้เฮาเฮาจะได้รู้นิสัยมันนะครับ
มิ อ่า อืมมิตาเบบี บ่เกินบ่ถึงปีจักโตเนาะ
แม่นครับ
บ่น่าสิถึงปีจักโตครับอย่างสุดก็สิบ สิบเอ็ดเดือน
แม่นครับ
น่าสิมีแก่ก็มุนอยู่ตัวเดียวเท่านั้นอยู่นี่
ครับ
นี่ตัวถัดมานี่ นี่นะครับโอ้สุดๆเลยมื้อนี้เนาะ
ครับ
เอาบัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งแม่ลูกบ่ครับบัดนี้
แม่นครับแม่ลูกครับ
เอาครับพี่น้องบัดนี้ก็สิพาพี่น้องครับไปเบิ่งชุดแม่ลูกเด้อครับเด้อเบิ่งชุดแม่ม่านสาวน้อยพ่อพันธุ์ล่ะก็ไปเบิ่งชุดแม่ลูกครับ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์ที่สิบเจ็ดครับต่อมานี่สิเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่
ครับ ตัวแม่นลูกตัวเมียครับ
ครับพี่น้องเห็นอยู่นี่น่าจะเป็นงัวไทยกลางๆนี่เนาะ
แม่นครับ
ลูกเพิ่นนี่ อายุหลายปานใดครับ
ลูกตัวนี้ลูกเขาจะสี่เดือนครับ
ประมาณสี่เดือนเป็นลูกตัวใดเพิ่น
ครับ นี่เป็นลูกตัวแรกเพิ่นครับ
โอ้เป็นลูกสาวตัวที่แรกเพิ่นเด้อครับเด้อ
แม่นมีแต่งัวอ่านแม่นาง
อืมบัดนี้แม่น่าจะสูงอยู่ประมาณ ร้อยสี่นี่เนาะ
ได้ครับผม
แม่ก็สิย่างร้อยสี่นี่ครับ
ครับ
เอาครับเบิ่งจากเนื้อหนังมังสา
ครับ
เบิ่งจากลูกเพิ่นแม่นี่ถือว่าให้ลูกดีเติบ
ครับ น้ำล่าง
น้ำล่างน้ำใต้ลูกสาวเพิ่นนี่อิ่มตาดีครับพุ่นน่ะ
ครับ
เบิ่งได้ แสบตาดีอิ่มตาดีนะพี่น้อง บัดนี้ข้อขาเล็บถือว่าใช้ได้ ออกสีเม็ดขาวแก่ๆด้วยครับเด้อ ทั้งแม่ทั้งลูกด้วยเนาะ
ครับ
นี่ด้านนี้ครับ มาเบิ่งแม่เพิ่นครับเครื่องแม่เพิ่นดำ นม ถือว่าดี
นมซีครับ
อ่ะครับซื้องัวแม่ลูกนี่คือดีคือเห็นลูก
ครับ
ก็ถือว่าแม่นี่น้ำนมดีเติบแม่นบ่
แม่นครับ
น้ำนมดีเติบนะครับแม่นี่เครื่องดำปื้อๆพุ่นน่ะ
ไผมีหญ้าหลายๆเอาไปใส่หญ้านี่คราวเดียวอ้วนครั้บ
โอ เป็นงัวหนังดี
ครับ
แม่นี่เป็นงัวหนังดีหนังหนาเบิ่งติดครับนี่
ครับ
ขนาดลูกกินนมยังบ่จอย
ครับ
ราคาชุดแม่ลูกเปิดร้านเลยครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
โอ้ซ้ำงัวถึกหน่อยตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
ครับ
อนาคตต่อไป
ครับ
วังสิบปี
ลูกเนี้ย ลูกใหญ่แม่ได้ทับครับต่อไปนี่
เออสิบปีพี่น้องบ่ขายนี่
ครับ
โอ้ยบ่มีห่วงไว้
ครับ
เป็นเป็นลูกตัวดีเติบเด้อครับเด้อแม่นี่
แม่น
เป็นงัวแม่ที่ให้ลูก บางท่านก็ว่าไข่แน่แหละเนาะ
ครับ
ผู้ที่เอาไปเลี้ยงราคานี่เป็นตาครับเป็นตา กำไรมีแท้ครับนี่ บายสมิแหละครับพอดีมือพอดีมือบ้านเฮาเนาะ
ครับ
บ่ใหญ่บ่น้อย
ไผมีหญ้าหลายๆงามๆช่วงนี้เอาไปใส่หญ้าครับค่อยเหลียวอ้วน
เด็ดเลย นี่ครับออกสีเม็ดเขาแก่ๆจักหน่อย บัดนี้ต่อมาเบอร์ที่สิบ
สิบแปดครับ
เบอร์ที่สิบแปดเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่คือกัน
ครับ แม่ลูกคือกันครับ แม่น
ชุดนี้แม่ขาวแต่ว่าลูกแดง
ครับลูกแดง ให้ลูกเครื่องดีครับ
อืมให้ลูกเครื่องดำแต่ว่าเบิ่งจากแม่เบิ่งจากลูกนี่สิตกน้ำเลี้ยงทั้งแม่ทั้งลูก
แม่นครับ แม่นครับ
เนาะ
แม่นครับงัวฝูงนะครับเป็นงัวฝูงแม่น
เบิ่งจากสายตา โอ้เป็นงัวฝูง
อาหารบ่เพียงพอ
ครับงัวฝูงนี่คือเขาเจ้าปล่อยไปเลย
ครับแม่นครับ
บ่ได้เลี้ยงอาหารบ่ได้เลี้ยงหยัง
แม่น แม่นครับ
ปล่อยไปน้ำทงน้ำทาน้ำ
กินน้ำปลาน้ำโคกนะงัวโคกแม่นกินยอดเพกยอดหญ้าไป
น้ำโคก เอ่อหมูนี่นี่ทนท่านครับ
ครับ
ประเภทโรคภัยไข้เจ็บมึงจะบ่ต้องมาใกล้มันดอก
แม่น สู้บ่ได้
<laughs> ขันตัวใดม่านนี่ยามเช้าจะค่อยเห็นลูกมันแล่นน้ำก้น
แม่นครับ
บ่ได้ยากครับโง่มื้อนี่บัดนี้เป็นงัวลูกใดเพิ่นครับนี่
ลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกอีกลูกเพิ่นมาจากเดือนครับ
หัวแต่เดือนกว่านี่ครับลูกเพิ่น
เดือนกว่าอ๋อเดือนกว่าขาดเลี้ยงซื้อด้วยครับทั้งแม่ทั้งลูกความสูงแม่ก็สี่บวกอยู่เนาะ
ครับ ครับ แม่นครับ
อาจจะสี่บวกครับ
ร้อยดีครับตอนนี้
ราคาบัดนี้เขาเปิดร้านไหมครับเนี่ย
หนึ่งหมื่นหกพันบาท
อ่าหนึ่งหมื่นหกพันโอ้เบาๆพี่น้อง
ครับ
เปิดให้พี่น้องเบาๆเลยครับถึกๆไปเลยนี่ได้ไปสองโคมนี่เนาะ
ราคาเกษตรกร ครับเอาไปยกยกโคมนี่ลดได้หลาย
ปล่อยขึ้นทั้งเราเลย รถได้หลายอีกทรงหม่องเดียวกันรถได้หลายพี่น้อง
แม่นครับ แม่น ยกโคมนี่
ปล่อยขึ้นทั้งเราเลี้ยงเลยครับแบบนี้โอ้บ่ต้องเอื้อนหมอทั้งนั้นเลยครับงัวมื้อนี้มัวสิท้อง
ครับ ครับ
<laughs> มัวสิออกลูก แต่ว่างัวไทยมื้อนี้ทับทับหลอดจะลูกงามเด้
แม่นครับ
มันเห็นหลายตัวเลยครับนี่นี่จังเสียทับทับหลอดถือว่าไม่นี่ให้ลูกคักอยู่เด้
ทรงลูกนะครับทรงลูก แม่นครับ
แม่เพิ่นขาวเอาลูกแดง
เมียขาวแต่ว่าให้ลูกแดงเครื่องดำ
นี่ เครื่องดำพร้อมเนาะ
แม่นครับ
แค่มันตกน้ำเลี้ยงซื้อได้พี่น้องนี่
แม่นครับ
นี่แล้วแม่นี่หนังหนาทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
มื้อนี้มีกันจะเบอร์ครับ
มีสิบแปดเบอร์ครับ
ใส่อีกเบอร์หนึงใช่ครับบัดนี้
อ่าเบิดเหรอครับนี่ล่ะเบอร์สิบแปดแม่นเบิดเหรอครับ
โอ้นี่เบอร์สิบแปด เอาไทยไปไทยมาลืม
<laughs>
เอาพี่น้องครับอยากได้บ่สิเป็นแม่ลูกที่เห็นอยู่นี่ละราคาทุกตัวเลยครับตั้งแต่แม่ม่านมาหอดพอพันราคาอยู่นี่ดีสุดโต
ครับ
สมน้ำสมเนื้อพ่อเลี้ยงพ่อจับพ่อใบเอาคันพี่น้องอยากได้นี่โทรมาเบอร์ใดครับนี่
ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้า
อืม
เอ ดี Farm at สตึกครับ
นี่ผมก็จะขึ้นเบอร์ไว้อีกที่นึงพอพี่น้องจำบ่ทันจดบ่ทันดอกเนาะ
ครับผม
กันจากมาตัวจริงก็มาบ้านได้ครับ
มาบ้านหนองกลับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
มาบางนี้
แมนครับ
add ไลน์เบอร์เบอร์นี้เนาะ
แมน add ไลน์เบอร์นี้ครับช่อง ไอ ดีไลน์
บัดนี้ คันสิโทรทางขอความทาง Messenger กับโทรมา
อ่าเฟซแอดธวัชชัยครับ
นี่ครับพี่น้อง
ครับผม
สองสามช่องทางติดต่อได้นี่อ่ะติดต่อมาเลยนะครับเด้อ
ครับ
บอกง่ายบายง่ายจับง่ายส่งง่ายเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ผมอนันต์ทั่วเอดีฟาร์มบอกกันคลิปหน้าคลิปไหมครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ